หลังจากเพิ่มธาตุหลักหนักธาตุรอง ผ่านไปเกือบ2 เดือน มาดูการเปลี่ยนแปลงกัน สวัสดีครับ เจอกับผมอีกครั้งครับกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับที่ได้ลงไปในตอนที่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะทรุดโทรมใบเหลืองและก็ไม่ค่อยจะโตครับผม หลังจากผ่านมาเกือบ2 เดือน โดยใช้การบำรุงด้วยธาตุอาหารหลัก และก็เสริมด้วยธาตุอาหารรอง แล้วก็ การใส่ปุ๋ยลักษณะเคมีผสมกับ ปุ๋ยหมักตามธรรมชาตินะครับ ก็ สังเกตมีการเปลี่ยนแปลงและมีการต่อยอดค่อนข้างจะ รวดเร็วแล้วก็ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผม แต่ก็ยังมีโรคทุเรียนนะครับ เข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องใช้การฉีดพ่นสารเคมีนะครับ ดูแลกันต่อไป แต่ข้อดีของการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็คือจะทำให้ต้นทุเรียนสมบูรณ์ และก็เดินยอดต่อยอดได้เร็ว ก็จะใช้วิธี2แบบนะครับ ใส่ในลักษณะปริมาณเยอะก็ได้ครับผม หรือว่าจะใส่ในปริมาณน้อยแต่บ่อยครั้ง แต่ข้อเสียของปุ๋ยเคมีก็คือ จะเป็นลักษณะที่ทำให้ดินนะครับ เสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็ว ครับผม ดังนั้นทุกครั้งที่มีการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ผมก็จะสลับด้วยปุ๋ย ชีวภาพหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับ ตามธรรมชาติเพื่อปรับปรุงสภาพดินให้มีความสมบูรณ์นะครับผม แต่การที่จะใส่ปุ๋ยธรรมชาติอย่างเดียวหรือว่าปุ๋ยหมักนะครับ ค่อนข้างจะเห็นผลช้าทำให้ต้นทุเรียน นะครับ เราไม่สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการแตกยอดเดินยอด ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าอาจจะเป็นปีนะครับ ดังนั้นนะครับหลังจาก ใส่ปุ๋ยหมักนะครับ ผสมปุ๋ยเคมี แล้วก็ฉีดด้วยสารอาหารทางใบนะครับจำพวกแคลเซียมแล้วก็โบรอน ผ่านไปเกือบ2 เดือนนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ หลายๆท่านก็คิดว่าอาจจะใส่เยอะไป เป็นสาเหตุให้ต้นทุเรียนตาย ก็มีเหตุผลครับ ถ้าใส่เยอะจริงๆก็มีโอกาสตายได้ แต่ว่าลักษณะการใส่ปุ๋ยผมจะใส่ลักษณะที่ว่า ขอโทษครับ ใส่ให้ห่างบริเวณโคนนะครับ จากโคนประมาณ 30-50 เซนติเมตร ก็จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับ ดูดซับสารอาหาร บริเวณปลายรากไม่ถึงโคนครับผม จะไม่เป็นอันตรายต่อต้นทุเรียน สังเกตดูนะครับ มีการแตกยอดแตกใบแล้วก็สร้างยอดเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับ เป็นต้นเดียวกันนะครับ ในหัวข้อ เพิ่มธาตุหลักแล้วก็หนักธาตุรอง โตได้เร็วมากครับ เดี๋ยวไปดูหลายๆต้นแล้วกันครับ นี่จะเป็นต้นที่สอง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงมรสุมแล้วก็หน้าแล้งนะครับ สังเกตว่าสวนทุเรียนค่อนข้างจะรกสักนิดนึงครับผม ก็จะ ไม่ค่อยถางนะครับ เดี๋ยวให้เป็นหน้าฝนก่อนแล้วก็ทำการดูแลอีกทีนึงครับผม นี่นะครับ 3-4 ต้นนี้ก็จะผ่านการ ใส่ปุ๋ยหมักสลับกับปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ครับผม ลักษณะทรงต้นจะ ค่อนข้างจะโตปรับปรุงแก้ไขไปแล้วครับ ก็ยังเหลือปัญหาเรื่องโรคทุเรียนอย่างเดียวครับ ที่ยังทำการฉีดพ่นด้วยสารเคมีอยู่ครับ มีการแตกยอดแตกใบได้สวยมาก ส่วนลักษณะโคนต้นนะครับ ค่อนข้างจะโตได้รวดเร็วครับผม เรียบร้อยครับ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ทำขึ้นมาว่าการใส่ปุ๋ยเคมีเยอะจะเป็นปัญหาต่อทุเรียนไหม ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับผม พยายามใส่ให้ห่างจากลำต้นเอาไว้ครับผม ใส่น้อยแต่ว่าบ่อยครั้งก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับในการรับชมครับ ครับผม สวัสดีครับ